โอ้ เฮ้ย ตอนออก ทางนี้ไม่รอดแล้ว อุ้ยอุ้ยเออ เกต ทางตัน โอ้ย เกิดตาย ไม่รอดเลย โอ้ไม่นะจะช่วย โอเคโอเคโอเค รีบหนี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 โอเคโฆษณารีบหนี รีบหนีโฆษณา โอเครีบหนีรีบหนีรีบหนี เออแล้วจะรีบหนีได้ไงอ่ะมันอยู่ทางนั้น เนี่ยอืมฉันก็ไม่รู้ อุ้ยรีบหนีแล้ว ดูตัวฉันเป็นอะไรเนี่ยพอลบไปแล้ว เออ เออช่างมันไม่ต้องปรับในวันนี้ละโอเคช่างมันรีบหนี รีบหนีเร็วเดี๋ยวมันมา ฉันจะเล่าเรื่องราวทำไมถึงนั่นมาบุกนะทำไมถึงนั่น มาบุกฝันร้ายแกนะ มันเคยเป็นแฟดแฟมาก่อน แต่ว่าตอนนี้มันได้โกรธแค้น มันมันเป็นหุ่นยนต์ปกติมาก่อน แล้วก็ มีวิญญาณมาเข้า โดยพับปิดมาชี้แจงแล้วก็เอิ่มข้างหลังอะ เออ
บ้านเบื่อเบื่อโทรศัพท์ก็ไม่แรงไม่รู้จะเล่น
ข้างหลังอะข้างหลังอะข้างหลังอะ ข้างหลังอะข้างหลังอะ
สวัสดีครับพี่น้องครับ
ข้างหลังอะอุ๊ยข้างหลังอะไรอะ ข้างหลังอะไรไม่เห็น หนี อ้าเย้ย เอาเด็ด ไม่อืม เนิด แก แกถึงใน วัน ตายแล้ว โอ้กินกินกินโอ้ทำไมตัวฉันกลายเป็นแบบนี้นั่นแบบแบบ ตัวกิน ไม่เป็นไร อ้า
บ้านเบื่อเบื่อโทรศัพท์ก็ไม่แรงไม่รู้จะเล่นเกมอะไรดีนี่เลยครับแอปออนไมเกมที่ผมเลือกก็จะเป็นเกมถ่ายภาพ จะเชิญเพื่อนมาเล่นก็ได้
เอ game over เนี่ย โอ้ game over รีบหนีรีบหนีรีบหนี รีบหนีเออเออ ชิงพลังชูเออ
ลงจะคุยปากแม่แค้นจังลงในบ้านน้ำบ่อาบ
ฮึบ เออฉันว่าแล้ว ฮึบ จึง ฉันว่าแล้วมันต้องรอเรื่อง แบบนี้เออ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  เฮ้ย น้อยแน่เกมบังเอิญฆ่าคนบริสุทธิ์กินบัวคนบริสุทธิ์เจอนี่พลังแห่งโฆษณา เฮ้ย ฉันจะข้ามไปฉันจะตัดไปเฮ้ยมาเป็นในตอนนี้ เฮ้ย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 อย่างนี้มันต้องตึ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 ง เออ เออ ตี นี่ นี่นี่ โอ้ยนี่โอ้ย เฮ้ยเฮ้ย เกมโอเวอร์
จะคุยกันไม่ได้อีกคำหยุด
โอ้ย ใครมาอาบน้ำยกมือขึ้น
เอาอะไรไหม
พ่อจะไปไหน
น้ำจะน้อย
อันนั้นเป็น
ไม่เอาอะ
ซื้ออาหารเม็ดให้กันด้วย พอจะค่าเบียร์เธออะ
เออ
ก่อนนะ
อืม
เป็นตุ๊ดตู
แต่ฉันไม่ใช่คนถือ เออไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่กดผิด โอ้ให้ดูไปเลยกัน นี่เออ
ขยับไป
โอเคมีแค่นี้ เลเฟตตี้อันนี้เกิดเฟตตี้ เออฟันเออไม่ใช่ฟันทามเฟตตี้ เออ ลืมชื่อ ลืมเฟตตี้แล้วแม่เฟตแบร์ เดี๋ยวนี้ตัวที่ช่วย มันเป็นเรื่องเอฟเฟกต์เลยไงก็เลยเอามาอยู่ในฝันร้ายแล้วก็กลายเป็นจริง ทำไมเป็นแบบนี้ไปเลย อะ ยิ่งเละขึ้น อ่ะได้ละ อู้อู้อู้ อู้ อู้ เออ ฮะ โอ้ย โอเค ฟู เออ Game over เกม นี่ไม่ใช่วันตายของข้าแต่ว่านี่คือวันตายของเจ้า เอา เอาเอาอยู่นี่ โอ้ยนั่นหัวเออโฆษณา เออแต่แต่ในโลกนี้เนี่ยในโลกแปลง อ๋ออุ้ย เงียบบาปได้เร็ว การต่อสู้ก็ต้องมีการสูญเสีย ฉันได้สูญเสียคนที่ฉันช่วยไป ดูอีกแล้ว รู้ไหมเอามาจากไหน รู้แล้ว ทุกคนน่าจะรู้นะว่ามาจาก เออ ต่อแค่นี้